ปิดเสียงได้ไหมเนี่ยฮาโลฮาโลเนี่ย เท้าเนี่ย
ไม่ได้อะ เฮ้ยผมชอบนะ
ฮะ
เสียงมันดูเฮ้ยผมชอบนี่เสียงมันดูเหมือน เครื่องจักร
เฮ้ยโดด ไป เราได้ ใช้ไปแล้วทำ Data Pad Data Pad ใหม่ เจอที่ไหนนะ Data Pad แป้ง เฮ้ยขอที่แอร์ฟิล โหไม่ทันมาแล้วโฟร์ไวโอเลตอยู่นี่ เสียงวิ่ง จังเลย วิ่งครับเราเราไม่ต้อง มากเราวิ่งโดดวิ่งโดดไปเรื่อยๆครับ <laughs> มันมันไปข้างหน้าไว้ ไปเลย
ดูไวโอเลตเยอะ ไอ้ไอ้นี่มาเล่นดี คอนเทนเนอร์นี่คือไม่ต้องไปเก็บเลย
หนุกกว่าละเป็นอย่างเงี้ย หาไม่เจอแล้วถ้าแพดอยู่ที่ไหน
เติมนี่เปิดนานยังอ่ะลุง
นานแล้วนะ เปิดมาสองสามเกือบสามเซิร์ฟอะ รูท เจสัน
สนุกมีคนเล่นอยู่หรอมีสนุก
แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ก็ได้ตอนดึกๆก็ไม่ตอนนอนแล้ว
ฝรั่งชอบเล่นนะ
เพราะมันเป็นเซิร์ฟเยอรมันไง
แต่พวกฝรั่ง ฝรั่งชอบเล่นนี่นะ พี วี พี นะ
เล่นอะไรนะ
พี วี พี
พี วี พี
พี วี อี เออ พี วี พี วี พี วี อี น้อยคนที่มี ฝรั่งเล่น
อ๋อ ก็มีนะแต่เขาแบบส่วนมากเขาไม่เล่นกับ เอ ไอ เขาจะเล่นกับ monster ซะส่วนใหญ่ เห็นเซิร์ฟรัสเซียไหมล่ะ
อืม จริง
เซิร์ฟรัสเซีย
เออ
ส่วนมากจะเป็น monster เป็น mutant ออกไปแนว stalker อ่ะ
เออใช่เขาชอบแนวนั้นเลย
อืมก็รัสเซียมันเป็น W ไงรัสเซียมัน มันมีเหตุการณ์เป็น W ใช่ไหมล่ะ ก็อิงอย่างนั้นตลอดไอ้เป็นแบบมี เอฟเฟกต์ มีอะไรแบบแปลกๆเงี้ย
อืมบอกเปรี้ยวไม่เห็นเปรี้ยวเลย หวาน
ข้อดีของการกระโดดสูงเวลาเจอ เอ ไอ โดดขึ้นบ้านสบายเลยนะ เสียงวิ่งมา ฟังจริง เจอที่ไหนอะ Data Pad
ฮะ
ตัว Data Pad เจอที่ไหนบ้าง
ไม่รู้ผมฟังไปเรื่อย
แต่ไม่ใช่ในบ้านใช่ไหม
อืม
อาลงนามีไหม
ใช่ประมาณนั้น ปืนกลับไปเก็บบ้าง
เล่น หาเล่นเซิร์ฟอื่น คงหา คง hardcore แบบ ยาก
แบบนี้ง่ายไปนะ
อย่างว่านะคนที่เล่นกับเรามัน ก็แบบนี้ไงป้าเล่นได้แต่เล่นว่า hard แกเล่นไม่ได้ไง
ผมมันอยากเล่น พี วี พี
เล่น พี วี พี
อืม
ไปเล่นเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟไอ้ Official สิ
โอ้โห เจอกระสุนปริศนานะ ผมเคยเจอแล้วเจอมากับตัวเลยกับตาเลย แม่งวิ่งหนีถือของถือกระเป๋าอย่างดีอ่ะ คิดดูดิ
ใช่
ยิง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 มันแบกกระเป๋านะที่จริง stamina มันมีนะ ไอ้เหี้ยวิ่งแบบเหมือนแบบ stamina ไม่หมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ติดวะ
นะ
บนไลน์บนไลน์
ไม่เซฟ official
เอาเอาเรื่องเหรอนัดเดียวจอดนะเจอปืนเลเซอร์ยิงเนี่ย มึงช่วยตามหาหน่อยแล้ว
พี่ สรุปพี่เข้ามาได้ป่ะพี่พี่แบงค์
เข้าอะไร
โอ้ยแบตเตอรี่ใหญ่
นะเข้าอะไร
เข้าบ้านอ่ะ
เข้าบ้านบ้านไหนวะ
บ้านผู้เล่น
เข้าได้
ได้ของปะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ไม่มีอะไรเลย
อยู่อยู่อยู่ที่เดิมอยู่ปะเนี่ยยังไม่ได้เข้าเลย
ไม่ กลับมาบ้านแล้ว
โอ้ให้ลงไปแล้วเหรอ
ขโมยของเขาเหรอ
นะ เข้าไปดู ไม่มีอะไร
ขโมยไปขโมยของพี่แบงค์ไหนขโมยของเขา
เออ มวย
มันอยู่ในสายเลือด
อืม
สายไข สายเจือ ฝนตก มืดทั้งวันทำงานไม่ได้เลยวันนี้ รถ
อันนี้คืออะไรวะ ต้นคุยกัน Nature Herb Nature Herb คืออะไร
แผลในเมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้ลืมดูว่าเป็นแผล
ผนัง
เอาเฮ้ยเอฟเฟกต์หมด หมดแล้วเว้ย
เข้ามานานแล้วเหรอพี่
เฮ้ยตรงนี้เก็บไว้
มึงก็พี่มึงก็ เก็บ เก็บไอ้นี่มา หลายรอบ เกือบ
เจ็บหูฟัง
เป็นได้จากเกือบสิบล้านแล้ว <laughs>
เปิด Data Pad มันอยู่เกิดแถวไหนเกิดแบบไหนอะ เจอที่ไหนบ้างอะ
โหวันนั้นจำไม่ได้เราก็วิ่งวิ่งเฉยๆมันก็ฟาร์มมันก็เจออะ
ไม่บ้าน แบบไหน ที่เจอบ้านแบบไหน
แบบว่า ไม่เจอในบ้านนะมันจะจะเจอแบบ
เป็น โรงนา
ที่เป็นกระพวกเออพวกโรงงานพวกกระต๊อบเล็กๆพวก อันนี้ก็กับเหมือนที่ที่อยู่ใน ในเทจอะที่มันจะมี มีรถซากรถอยู่อะมันจะ อย่างนั้นอะมันจะมีดอก
ตามซากรถเหรอ
ที่ซากรถที่ในเทจแล้วมันจะมีกระต๊อบ
อ๋อบ้านบ้านบ้านพังอะนะ
บ้านที่มันมีแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นของช่างอะ
บ้านพังอะนะอ๋อของช่าง
มีเครื่องมือ
ก็คือตามพวก โรงนา
มันจะ drop แต่อันเดิมๆเหรอ
ก็ แล้วก็พวกไอ้
ถูก
เพชร
แต่ในบ้านน่าจะไม่มีเพราะว่าเท่าที่วิ่งมาในบ้านไม่ค่อยมี
เป็น ไอ
มันรียังไงวะทำไมตัว control เฟิร์นเปลี่ยนปุ่มวะ Enter Camera อืม อ้าว เอ ไอ เหรอเสียง เอ ไอ เหรอ <coughs>
ถ้าถ้าที่จริงถ้าฟาฟาแบบนี้มันจะเป็นพวก monster นะ monster แบบเป็นบอสเป็นอะไรเงี้ย แต่ เอ ไอ เอ ไอ คนพัดเดียวก็ตายแล้วอะ
เอ ไอ มัน drop แบบว่าหลอนเกินอะ drop แบบน่ากลัวอยู่ดีมันก็ spawn ลงแล้วก็หันมายิงเราเลย โอ้ เอ ไอ ฮอตก ว่าเสียงดัง ควรขึ้น สลบเลือดเหลือเก้าเอง ปล่อยปล่อย
เองจะตายเหรอ
ไม่ เอ ไอ ไงมันสลบไปแล้วเลือดมันเหลือเก้า แต่อยู่ไกลอะดิมันต้องตื่นขึ้นมาก่อนแน่นอน เหมือนมันใช้ปืนที่มัน ตกจากฮอมายิงเราเลย
มันไอ้ปืนที่ฮอมันไม่มีกระสุนนะ
เนาะ
แต่มันก็แล้วแต่บางทีก็มีบางทีก็มี
เสียงเสียงมันแบบว่าเสียงมันไม่ปกติอะ
บางทีก็มี โอ้สปาร์คปัก
เดี๋ยวนี้มัน drop แบบว่าคุ้มกันตัวเดียวเนาะ
แต่นะเจอเจอทีบางทีก็เจอสามนะ
โอ้สามนี่ไม่เคยเจอว่ะแต่ว่าถ้าถ้าสองตัวนี่ยัง ยังพอเจออยู่
แล้ว
สามนี่ไม่เลย
เอา คาสนาตกสองรอบเลยเหรอ
ไปเลยใกล้ๆเนี่ย
ไปทันมั่ง
คาซันดราเนี่ยมันจะตกตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เจอ
กลางเมืองเลย
ไม่เอา
ตามเมืองใหญ่มีไหมเนี่ย
ยังไม่เคยฟาร์มในเมืองแบบ
เป็น
full เลยนะแบบ
ใหญ่นะ
เต็มยังไม่เคยฟาร์ม
เพราะการกระโดดมันทำให้ น้ำอาหารเดี๋ยวเนี่ย อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ
<laughs> เอาขึ้นยานมาเอาแล้วเหรอ แต่ป้าก็เจอแล้วเหรอลุงเอาไปแล้วไม่เหรอ Data Pad อะ
ได้ว่างมาแล้ว ทำเท้าแล้ว
ป้าก็บอกไม่ได้ว่าเจอแถวไหน
จำไม่ได้หรอกจริง
เห็นอะไรแปลกๆเก็บมาหมดแล้วแต่จำไม่ได้ที่ไหน
ผมไม่เคยเจอ ตาแพท
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยตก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 
ทอรี่คิด ทอรี่คิดคืออะไร
เราเก็บมา
ก็เครื่องมือ
เข้าคาแซนดรา ไปเอารถออกมา
เฮ้ยยังไม่มีคนเปิดว่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
คุณช่วย cover เลยดิ
โอ้โหห่างไปกิโลเวอร์ไง
มีแค่ผีไม่ใช่เหรอกลัวอะไรคน
เออ
เอ ไอ เอ ไอ
ไม่มามันยังไม่โผล่หรอกค่าตุ้ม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 นานๆนี่
มันก็ยิงมันก็จะยิงผีก่อนหรือมั้ง
เนี่ยมีสิทธิ์โผล่ มาแล้วมาแล้วไอ้นั่นมาแล้วเก็บก่อนเลย <laughs> โปรไวเลต ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ชอบ มันเข้ามานี่เราไม่เคยทานมันเลยนะ
เชี่ยแล้วกลางเมืองตรงนี้ด้วยนะ โอ้ย
เก็บเลยเดี๋ยวมันก็ตกที่ใหม่
เปื่อยเอ้ย ของไหม
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้านะจ้า ไอ้มอเตอร์ไซค์สีฟ้าขาวเนี่ยของใครเนี่ยของเฟิร์นเหรอ ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ในกรุ๊ปเหรอ
เออพี่เอามายืมขี่ พี่จะออกยานลำละ
ครั้งแรก
พี่จะออกยานละสิบล้านแล้วเนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกเฟิร์นเก็บ
ฟ้าขาวของผม ป้าใช้ป้าใช้
ไม่เพราะเพราะเออเพราะว่าครั้งแรกเฟิร์น
เอาที่ป้าใช้นะ
อืมผม
เฟิร์นไม่ได้เก็บไว้ในกรุ๊ปเฟิร์นเก็บไว้ใน
อ๋อ
person
นี่ให้ป้าใช้ของป้าเขาจมดินหายแล้ว
ป้าซื้อใหม่แล้ว
ขึ้นมาแล้ว
เออป้าซื้อใหม่แล้วผมเอามาใช้ป้าเลยซื้อใหม่เลย อะไรวะเนี่ย เอ้ย ดีวูชั่นโอ้ยปืนไม่ค่อยดีเลย
หาย
เสียงอะไรวะ
นี่ไงได้ gyroscope มาเนี่ย เพิ่งได้ gyroscope
เสียงน่ากลัวจัง
อะไร
ได้ยินเสียงอะไรปะ
บอก
ผมวิ่งหรือเปล่า
เหมือนคนเปิดเพลงเหมือนคนเปิดเพลงเสียงเพลงหลอนๆหน่อย
ฮะ
วิ่งหรือเปล่า
เสียงเพลงอะไร เสียงเหมือนคนเปิดแผ่นเพลง ที่เฟิร์นอยู่อะงงมาก
อ๋อ
คืออะไร
ไม่รู้
อ๋อเข้าถ้าเข้าใกล้ อีหัวกะโหลกนี่มันจะมีเพลงเหรอ
ฮาโลวีนแล้วเหรอ
ไม่รู้มันเสียงเพลงอะไรอื้ออื้ออยู่
ไม่ดีเลยไม่ได้ของค้าอะไรเลย ไม่ดีไม่ดี
เราเจอเอ ไอ ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สรุปหัวกะโหลกมันยิงกันได้หรือยังไงมันถึงมี
หึหัวกะโหลก
คาซันดราเนี่ย
ไม่รู้แฮะ
เอไอเกิด
ไม่รู้
เอ ไอ เกิดในบ้านที่มันออกไม่ได้
อะไรนะ
เอ ไอ เกิดในบ้านที่มันออกไม่ได้ ปืนโผล่มา ผีเกิดในบ้านที่มัน
อะไรของมันเนี่ย
อุ้ย เชี่ยตำรวจ
อ๋อ มันวิ่งขึ้นแล้วก็มันก็บั๊กไม่ขึ้นให้ว่ะ ออกมาละ
อ่าน
อะไรของแม่ง เข้าเมืองใหญ่อะมั้งแม่งดึงดึง
ครับ ฮ่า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 อุ้ย อุ้ย แมงสาบโดดขึ้นหัวมันได้
อืม
เป็นเมืองที่ไม่กล้าฟาร์มคนเดียวอะคาซันดราเนี่ย
ทำไม
มันวังเวงแปลกไง
เซิร์ฟมันรองรับได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ไอ้ตะปูมันโคตรเยอะเลย
ฮานาฮานา อยู่ห่างน้องได้ไหมหนู
เก็บรถก่อนดีกว่าคนน่าจะออกพรุ่งนี้ ฮะแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมานี่
สิบนาที
คือเมืองใหญ่เลยนะแคสแซนดราเนี่ยเนาะ
ใหญ่อยู่ ยิงเหรอ โพพิทัลอีกเจ็ดอันคืออะไรวะเนี่ย
อยู่บ้านกันเนาะ
มันมี quest ตกปลาอยู่นี่หว่า ก็คือลืม สามอันเนี่ยนะ ไม่เคยเร็วว่า
ไอ้ที่มันจะใกล้ไอ้ที่มันจะใกล้พาโทนี่มันจะมีอะไรป่ะค่ายนั้น
คนที่เขา
ออกคือเราข้างนอก คอมทำไมมันกระตุกวะนี่
หวานนั่นแหละครับใครเหรอครับ
เออ
ฮัลโหลค่ะพี่นัท
สรุปเขานอนใช่ไหมหนู
เขาเป่าอยู่นะพี่เขา ถ้าฝนยังไม่ตกฝนว่าน่าจะออกมาได้อยู่พี่นัทถ้ารถเบา
ออกได้ใช่ไหมอ่ะถ้างั้นพี่ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะเปิดเครื่องรอเขาเพราะว่าพี่ปิดไปเพราะว่าพี่กลัวมันในนี่ฟ้าลง
ถ้าถ้ารถ ค่ะไอ้ถ้าฝนถ้าฝนยังไม่ตกเขาน่าจะออกได้พี่
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่จะเปิดเครื่องไว้
ค่ะ
จ้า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 
นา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 
ไว้สิบล้านซื้อยานแล้ว
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอหาตังค์ยังไงวะสิบล้าน